สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ บัวทองสวัสดีครับก่อน ครับก่อนเร็ว ครับเสียงดังด้วย ครับ สวัสดีครับยองครับ ครับยองครับ สวัสดีครับ ครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่พลายบัวทองนะคะนี่พลายบัวทองพี่ช้างพิการขาหน้าด้านขวานะคะ ครับก่อนสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับแม่ก่อนสวัสดีครับพี่สวย สวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวย ครับ นี่นะคะพี่พลายบัวทองก็สวัสดีครับเสียงเอ๊ะๆเลยนะคะแม่ วันนี้เราก็ เนี่ยค่ะบ้านของพี่พลายบัวทอง คะแนนของแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่สร้างบ้านให้กับพี่พลายบัวทองนะคะ แม่ควานก็ได้เอาดินลงให้พี่พลายบัวทองนะคะ เอาดินลงที่บ้านของพี่พลายบัวทองนะคะ แต่เราก็จะมาดู พี่พลายบัวทองนะคะ พี่พลายบัวทองเป็นช้างพิการขาหน้านะคะแม่เป็นช้างพิการขาหน้าด้านขวานะคะ รู้สึกว่าพี่พลายบัวทองจะมีอาการเหมือนจะตกมันนะคะนี่ เหมือนจะตกมันนะคะพี่พลายบัวทอง เหมือนจะตกมันนะคะ มันใช้อะไรของพี่พลายบัวทอง แม่ควานก็จะได้ติดหลอดไฟให้กับพี่พลายบัวทองนะคะ แต่คะแนนก็ยังไม่คะแนนยังไม่ได้คะแนน พอนะคะ นี่แม่ควานก็มาถมดินให้กับพี่พลายบัวทอง10 รถนะคะ เราก็จะเอาดินมาใส่ให้กับพี่พลายบัวทองไว้ตรงนี้นะคะ10 รถเราก็ยื่นไปตรงนี้อีกนะคะ จะมาลงตรงนี้อีก นี่นะคะเพื่อนพี่พลายบัวทอง ชิ เพื่อนพี่พลายบัวทองอยู่ไม่ห่างกันเลยนะ เนี่ยคนนี้จะไม่ห่างกันเลยอยู่เป็นเพื่อนพี่พลายบัวทองตลอด เอาดินมาลงตรงนี้นะคะ จะเอาดินมาลงถึงตรงนี้นะคะ จะเอาดินมาลงถึงตรงนี้บริเวณนี้นะคะ ให้ได้อยู่จุดนี้นะคะว่าไม่รู้ว่า10รถจะพอไหม เพราะว่าแม่ควานก็คิดโครงการว่าจะต่อให้กับพี่พลายบัวทองมาถึงนี่อีกนะคะนี่ ไม่ยากคือว่าล่ะ ต่อกับพี่พลายบัวทองถึงนี่ เดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวเราก็จะไปดูไปต่อด้วยคุณแม่ถุงทองนะคะ ไปต่อด้วยแม่ถุงทองนะคะ พี่บัวทองก็ยืนกินชิวๆตรงนี้นะคะ ให้รถถมดินให้นะคะ แม่ถุงทองก็อยู่ใกล้กันนี่เองค่ะ เนี่ยบ้านแม่ถุงทอง บ้านขุมทรัพย์อยู่ใกล้กันนะคะ ไปดูกันนะคะว่าอาการแม่ถุงทองเป็นไงบ้าง อยู่คนละฝั่งนะแม่ถุงทองก็จะอยู่ใกล้คอกวัวของแม่ควานนะคะ เพราะบ้านแม่ควานกับบ้านแม่ถุงทองอยู่ติดกันบ้านพลายบัวทองอยู่ฝั่งโน้นนะคะ นี่นะคะ แม่ถุงทองนะคะ แม่ถุงทองอยู่ตรงนี้นะคะ แม่ถุงทองอันนั้นก็ พลายมงคล ดอลล่าก็จะอยู่นู่นนะคะ เฝ้ากันทุกวันนะแม่ถุงทอง สับขาหลอกแม่แม่ FC ทั้งควานช้างทุกท่านเลยนะคะ ลุ้นกันทุกวันนะคะ แม่ถุงทองจะลุ้นกันทุกวันนะคะนี่ ท้องก็ใหญ่มากเลยนะ ท้องใหญ่มากกินเก่งมากเลยแม่ถุงทอง เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะแม่เราจะมาลุ้นกัน ท้องใหญ่ขนาดนี้ ท้องใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าแม่ถุงทองจะคลอดวันไหนกันเนาะนี่ลุ้นกันทุกวันนะคะ ลุ้นกันทุกวันจนเก็บไปฝันนะคะ แม่ถุงทอง แต่ท้องนี่ใหญ่มากเลยนะลูกคงจะใหญ่น่าดูเลยนะ ดูนะคะลูกเขายังดิ้นเลยนะคะลูกเขายังดิ้นเลยดูสิ ลูกเขาดิ้นอยู่นะฮะ ลูกเขาดิ้นแรงมากๆเลยนะคะ ซูมไปนี่ยังเห็นเลยนะ นี่ก็ยังเห็นเลยนะคะลูกเขาดิ้นแรงมากๆเลย ไม่รู้เจ้าของไปไหนหมดนะคะนี่ไม่เห็นใครสักคนเลย เห็นแต่รถกับเต็นท์นะคะ เนี่ยเต็นท์นอนเฝ้า เต็นท์นอนเฝ้าแม่ถุงทองทุกวันนะคะนี่ การอ้วนนอนเฝ้า อยู่ตรงนี้ทุกวัน บอกกลัวแม่ถุงทอง ไปต่อกันนะคะบัวทองถอย เอาลงเลยลงเลยลงเลย นี่นะคะรถถมดินของเรานะคะ พอ ดำเลย บัวทองถอย เออ เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ ไปถอยถอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ อ้าวต้องดันอยู่บ่อยมาเนี่ยฮะ เฮ้ยเย่ นี่นะคะ เจ้าพ่อของเรา เจ้าพ่อจะขึ้นรถเขานะคะเมื่อกี้นี้ โอ้แน่มากเลยค่ะพลายบัวทองเห็นรถมาจะวิ่งขึ้นรถเขาเลยนะคะเมื่อกี้ เอ๊ะ เก่งแท้จะวิ่งขึ้นรถเขาเฉยเลย เนาะ เก่งแท้ ทำไมเก่งแท้จะวิ่งขึ้นรถเขานี่ฮะพี่บัวทอง เล่นไปเลย จัดไปเทดินให้เล่นแล้ว ตามสบาย เล่นดินอย่างสนุกสนานเลยนะพี่บัวทอง เอาเล่นไปแม่ซื้อดินมาให้เล่นแล้วนะคะนี่10 รถนะคะ มันหยุดเล่นแล้วเหรอไปกินต่อ จะเล่นต่อหรือจะทำยังไงเนาะพี่พลายบัวทอง ไปกินต่อกันแม่พี่พลายบัวทองบอก ตอนนี้หนูขอไปกินต่อกันนะเดี๋ยวสักครู่หนูจะมาเล่นนะคะ ให้หนูไปกินก่อนเมื่อกี้เกือบจะวิ่งขึ้นรถเขานะคะแม่จ๋า พี่พลายบัวทองเกือบวิ่งขึ้นรถนะคะ นี่นะคะ <laughs> รถเทตรงนี้ พี่พลายบัวทองเกือบวิ่งขึ้นรถนะคะ โอ้พี่พลายบัวทองนี่แน่มากเลย เอาดินมาเทให้เล่นอย่างสบายยังอยากวิ่งขึ้นรถเขาอีกนะคะ พี่บัวทอง อยากไปเที่ยวเหรอลูก พี่พลายบัวทองอยากขึ้นรถไปเที่ยว โอ้ สุดยอด พี่พลายบัวทอง สุดยอดมากๆ อาการห้าวมาอีกแล้วนะคะห้าวรู้สึกว่าจะห้าวมากๆเลยนะคะนี่ อั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตกมันไม่ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า ตอนที่ท้องอืดนะคะ ตอนที่ท้องอืด ตกมันแล้วนะคะ ตกมันได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้มาท้องอืด ท้องอืดโดนยาโดนล้วง หยุดเลยนะคะ หยุดตกมันเลยนะคะ หยุดตกมันเลย ตอนนี้อาจจะเป็นมีอาการอั้นนะเราก็ต้อง save ให้น้องอัน save ตัวเองนะคะ ทั้งครอบครัวนะคะ ต้อง save ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ ว่าอาการเขาจะเป็นออกมายังไงนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์มากมากนะคะนี่แก้มป่องเลยนะคะ เมื่อกี้ก็เกือบจะวิ่งขึ้นรถเขานะคะนี่ ดีนะคะ ที่เอาอยู่นะคะ โอ้พี่พลายบัวทอง แน่มากเลยพี่พลายบัวทองแน่สุดแน่เลยนะพี่พลายบัวทอง เจ๋งจริง ๆ เลยพี่พลายบัวทองเก่งมากๆเลย เก่งได้ทุกอย่างเลยเนาะพี่พลายบัวทองขนาดขาอย่างนี้ยังอยากจะเก่งอีกเนาะลูกเนาะ ขาอย่างนี้ยังเก่งอีกนะเนี่ย โห ไม่เกรงใจขามั่งเลยนะลูก เอาให้ดินให้หนูนอนได้นอนนอนให้หนูนอนแบบสบายๆนุ่มๆไง สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตามให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ